พี่ๆน้องสื่อมวลชนมาก็จะได้นักชกสองฝั่ง จะแตกต่างจากซีซั่นหนึ่งโดยความสูสีความพร้อมเริ่มน้ำหนักส่วนสูงอายุเราทำการบ้านมาเยอะทั้งแมทธิวแล้วก็องตวนเราพยายามจะปรับทุกอย่างให้อยู่ตามใกล้เคียงอะไรที่ผิดพลาดจากซีซั่นแรกเรามารับคำติชมแล้วมาแก้ไขในซีซั่นนี้เพราะนั้นเนี่ย line up ขึ้นมาจะมองเห็นว่าสูสีมากดูออกยากมากแล้วนักมวยแต่ละคนสองฝั่งที่ขอบคุณทั้งสองฝั่งที่เราได้เชิญมาชกครั้งนี้แต่ละคนก็คงได้ดูซีซั่นหนึ่งกันแล้ว
ค่ะ
ว่าข้างบนเวทีมันยังไงเหนื่อยยังไงเห็นแบบนักมวยแต่ละคนบางคนหมดแรงบางคนถ้าไม่ซ้อมแล้วก็มีเจ็บจริงแล้วก็เทคนิคการต่อสู้ต้องควบคุมทั้งร่างกายจิตใจ
ใช่
mentality อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยซีซั่นสองเนี่ยถือว่าพร้อมกว่าซีซั่นซีซั่นหนึ่งมากๆเป็นอะไรที่มันจะมันจะมันจะมากพร้อมมากๆ
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ไหมฮะ
เลือกยากไหมคะพี่เจหลอกล่อมายังไงคะแต่ละ
แล้วหลอกล่อก็หลอกล่อบางคนก็หลอกด้วยเงินบ้างบางคนก็หลอกด้วยไม่
อ่า
ไม่ไม่แต่จริงๆแล้วซีซั่นนี้แต่ละคนที่มาเนี่ยคือพอเราเชิญเชิญเนี่ยส่วนใหญ่จะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
ตอบ yes หมดทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดไปเชิญแล้วไม่แน่ใจหรือไม่มาจะจะจะเราจะไม่เราคิดว่าเขาจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่นี่คือเชิญปุ๊บทุกคนเอาพี่เพราะทุกคนนี่มาใจเพราะนั้นนักมวยทั้งสองฝั่งเต็มร้อยแบบนี้ผมว่า มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าสบายใจโค้ชก็สบายใจซ้อมเพราะว่าตั้งนักมวยตั้งใจซ้อมถ้าเกิดคนที่มาไม่ร้อยแล้วแบบเฮ้ยมาซ้อมหน่อยไม่ซ้อมหน่อยไม่ไม่ร้อยมันทำไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ใช่ อืม
มันต้องมาจริงๆกล้าชกกล้าเจ็บ แล้วใจต้องถึงมากนะใครที่ขึ้นมาอย่างซีซั่นแรกไม่ว่าจะเป็นฝั่งแพ้ฝั่งชนะอะไรก็ตามขึ้นมาถือว่า honor แล้วสำหรับเวทีนี้ Ten Fight Ten ถ้าคุณไม่เคยชกมวยลองไปชกมวยคุณจะรู้ว่า สาม สามนาทีสามยกมันโคตรนรกเลย เพราะนั้นผมภูมิใจมากทั้งสองฝั่ง
อ่ะถามพี่แม็ก
ครับผม
ลูกทีม
อ่าก็ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่กำลังจะถึงสักทีเรารอมานานแล้ว จริงๆแล้วก็มีการวางแผนว่าจะชกในช่วงต้นปีที่แล้วต้นปีนี้ แล้วก็มีเลื่อนออกมาเรื่อยๆ ด้วยเรื่องอะไรต่างๆอ่าตอนนี้ทุกคนเอาจริงๆพร้อมจริงๆ อยากจะชกพรุ่งนี้เลยด้วยซ้ำทุกคนพร้อมมากๆเลย แล้วก็อย่างที่พี่เจบอกคือซีซั่นนี้ทุกคนรับปาก ด้วยความพร้อมอยู่แล้ว ซีซั่นแรกอาจจะยังมีบางคนที่แบบว่าโอเคชกก็ได้
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจริง ๆ มันจะเป็นยังไง แต่ปีนี้เขาเห็นกันหมดแล้วเขาเจ็บกันขนาดไหนเขาน็อกกันกี่คู่อะไรยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้ทุกคนพร้อมที่จะชกจริง เจ็บจริง ยิ่งกว่าเดิมแน่นอนจัดไป
อืม
อ่ะ โค้ชอังตวนค่ะทีมเราพร้อมขนาดไหนคะลูกทีมตอนนี้
ครับ พร้อมครับพร้อมเพราะผมเชื่อว่าจริงๆทั้งสองทีมต้องพร้อมแล้วแหละเพราะว่าเวลาอย่างที่พี่แมทบอกมันมันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วทุกคนก็ได้ทำการซ้อมแล้วก็
ค่ะ
เหมือนที่พี่เจบอกผมว่า ความสนใจของซีซั่นนี้คือความคู่คี่ของทุกคู่ต้องชื่นชมทีมงานที่ที่ประกบมวยได้ดีมากเพราะว่า
อ่าความสูสี ค่ะ
การที่หานักมวยคนหนึ่งที่จะตอบว่าชกทันทีมันหาได้ แต่การที่เราจะประกบออกมาให้มันเป็นคู่มวยที่มันสูสีมากๆแต่มันไม่ได้ง่าย แต่ซีซั่นนี้เราปรับปรุงจากซีซั่นที่แล้วแล้วพยายามให้ทุกคู่เนี่ยมัน เอาง่ายๆขึ้นมาแล้วไม่รู้หรอกว่าใครจะแพ้หรือชนะ มันก็เลยกลับกลายเป็นหน้าที่ของเราทั้งสองคนโค้ชว่าโอเคมันขึ้นมามันห้าสิบห้าสิบอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะทำให้มัน หันมาฝั่งเราได้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าทั้งสองทีมก็พร้อมมากๆอยู่แล้ว
เนาะเพื่อนหญิงเพื่อนหญิงเยอะพี่เชียร์กับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ้าววันนี้ต่อยกันเหรอคู่นี้เหรอ
ค่ะเดี๋ยวค่ะคุณได้ต่อย
คู่นี้เหรอ
ค่ะ
เออเอา
มา อ๋อเชียร์ต้องเข้ามานี่
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามา
เพื่อนหญิงพลังหญิงค่ะยังไงคะ
Girls Power ค่ะ
Girls Power
ใช
กับ่การอ่ากับ อันนี้คือเราขอเลือกต่อยกันเองหรือยังไงคะคู่นี้
คือคือคู่เนี้ยต้องบอกก่อนว่าเออเราก่อนที่ที่ซีซั่นสองจะเริ่มเราก็วางแผนกันว่าเฮ้ยเราต้องมีความแตกต่างคือเวทีเนี้ยไม่มีหญิงแค่ชายเท่านั้น
อืม
มาทุกทุกมาทุกเพศมาทุกวัย เพราะฉะนั้นเนี่ย คู่นี้บอกเลยว่าเรียกว่าเราไม่ได้เหมือนว่าไปการเชื้อเชิญเลย
เขาเสนอ
เสนอ เสนออยากชกกันมาเองเนี่ยนี่เจอตลอดนะนะเจอตลอดเขาแบบเสนอไปพี่หนูอยากแบบบอกตั้งแต่ซีซั่นแรกผมหนูชกได้ไหมน้องชกได้ไหมเอออันเนี้ย
อืม นี่เราโกรธอะไรกันอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้
คุยคุยกันเองโกรธทะเลาะทะเลาะอะไรกัน
อยากขึ้นสังเวียนเอง เพื่อนเพื่อนแบบ ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกัน เพื่อนมีความในใจอะไรหรือเปล่า
โกรธหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปดูบนเวทีค่ะเออ
เอ อ แล้วเราต้องทำงานด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปแอบซุ่มซ้อมกันยังไงอะพวกเรา
อ๋อเอาเอาฝากสิ อยู่ดีจะฝากช่องของตัวเองค่ะ
มาอีกแล้ว
อะไรวะ
ปกติเราทำงานด้วยกัน
เออ
อ่าใช่
ทำช่องเจี๊ยบเชียร์เฮีย Channel ด้วยกัน
อย่าบอกนะว่า ไปซ้อมด้วยกันแล้วต้องออกช่องเราคู่อย่างเงี้ย
นี่แหละเหมือนอารมณ์แบบว่าเคลียร์กันทำงานเคลียร์กันไม่ได้ ไปต่อยกันบนเวทีเออ
อืมไปเคลียร์กันบนเวทีเอา
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แค้น
แต่จริงๆแล้วกับเชียร์สนิทกันอยู่แล้วค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นคนที่เรากล้าต่อยเพราะว่าเราสนิทกัน
ใช่
พอพอเราสนิทกันเราก็เลยมันก้าวข้ามผ่านความพวกนี้เพราะเราเชื่อว่าต่อยยังไงมันก็ไม่โกรธใช่ไหม
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
อันนี้มีแล้วอ่ะเฮ้ย
ฉันละกลัว ฉันละกลัวจริง
ไม่โกรธเลยไม่โกรธ
เอ้ยเอ้ยใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องปกติ เออ
ก็สนิทกันค่ะ
เออ
มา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 
น้องแม่ขลา
ๆขอบคุณครับ
ไม่ขลาไม่ขลาไม่ขลาเชิญไม่ขลาเชิญ เออ
ไม่ได้แล้ว
เชิญเชิญเชิญ
รู้สึกไงบ้างครับไมค์ไทสันมาต่อยที่ไทยครับผม
ค่ะ
อ่ะจริงๆอยากด่านะครับพอดีมีกล้อง <laughs> รู้สึกยินดีครับน้องเจมส์นะไม่จริงๆแล้วไอ้กีฬามวยอ่ะแขเจอมาตั้งแต่เด็กละเจอกระทั่งแบบให้แขถอดเสื้อแล้วไปชกแล้วแขไม่เอาแขร้องไห้แขไม่เอาแล้วพอมี ten Fight ten ซีซั่นสองมาเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว จากเราเติบโตขึ้นมาแล้วเราได้เล่นกีฬาหลายๆอย่างอ่ะอันนี้มัน challenge ตัวเราเองมากที่สุดใช่ฮะก็เลยเอออยากลองดูอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มันจะเป็นการแบบถอดเสื้อเนื้อสัมผัสเนื้อแขว่ามันเป็นเรื่องดี เออ
นี่เป็นห่วงพี่เอ็กซ์จริงๆนะเป็นห่วงมาก
ยังหื่นได้
โดนลวนลามตั้งแต่คำพูดแล้ว
เออ
ผมก็ยินดีครับเป็นเกียรติที่ได้ ขึ้นชกกับคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวขนาดนี้นะครับ
โอ้ไม่ไม่หรอกพี่น่ากลัวนี่คือสภาพร่างกาย
เป็นนักสู้เป็นนักสู้เป็นนักสู้
ดาว
บอกเลยพี่สายตาน่ากลัวกว่าหมัดเยอะ
จริงป่ะ
แบบ
ไม่แต่เราก็เต็มที่ไงเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากให้คนเห็นก็คือจริงๆเราเป็นคนเล่นกีฬาเยอะแล้ว
สแกน
skill การเล่นกีฬาของเราค่อนข้างมีเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของกีฬามากกว่าในส่วนนี้จะได้เห็นอีกด้านหนึ่งของแขว่าแบบเฮ้ยเวลาจริงๆแล้วแขเล่นกีฬาอย่างคนในฟิตเนสเขาจะรู้อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เออาร์เราก็จะมาโอ้อะไรประมาณนี้ อันนี้คือเสียงที่เวลาเราซ้อมก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่
แกไปต่อยมวยมาก่อนไหมคะเรียนต่อยมวยหรืออะไร
ต่อยเล่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามนักมวยเคยกินไหมเคยกินบ้างนะฮะแต่ว่ามวยยังไม่ได้จริงจังขนาดนั้น อ๋อ อ๋อ ไปกินข้าวหลังซ้อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
และนักมวยคนนั้นไม่ใช่ใครคนนี้ค่ะ
อ่า ครับ
โอเคก็ก็อย่างที่บอกนะฮะนักมวยซีซั่นสองนี้ Ten Fight Ten ซีซั่นสองเนี่ย ชกจริงเจ็บจริงยิ่งกว่าเดิมแล้วผมบอกตรงนี้ไว้อีกอย่างว่าบางคนอาจจะคิดเอ้ยบางคู่เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมาต่อยกันอยากให้นึกถึงซีซั่นหนึ่งนะฮะอย่างชินกับฮั่นอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนรักกันมากแล้วเป็นไงล่ะบนเวทีเอากันเกือบตายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแบบเต็มที่แน่นอนฝากด้วยนะครับสำหรับ Ten Fight Ten ซีซั่นสอง by จี เอส Battery ฝากด้วยขอบคุณครับ อ่าอีกคู่นึง
พี่ดอมค่ะคู่แรก คู่แรกพี่ดอมกับยาค่ะรบกวนฝาก
อ่ะ
ครับผม
อ่า
ครับก็
คู่แรกครับ
คู่แรกสิบสองตุลาครับผมสองทุ่มห้านาทีครับผม
ครับทางช่อง Workpoint กด ยี่สิบสาม นะครับ รับรองก็คือก็ไม่ได้กักไม่ได้ออมอะไรกันแน่นอน คือเราก็เตรียมตัวกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ตั้งแต่ต้นเดือนประมาณต้นเดือนธันวาได้
ใช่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 ครับ
นะครับ แต่ก็พอมาติดช่วงโควิด ก็ทำให้ต้องพิจารณาอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง อาร์ตเองก็งานเยอะ แล้วก็ไปไปบวชมา
พี่ก็ไม่น้อยอะครับผม
แต่ก็แต่ก็สรรหาครับ เพราะว่าจริงๆนะทางฝั่งของคุณอาร์ตเองนี่เขาเล่นกีฬามาเยอะนะครับ เราก็เลยต้องต้องพัฒนาตัวเองค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งใช้เวลาในการฝึกซ้อมเยอะต้องส่งการบ้านของตัวอยู่บ่อยๆ ต้องให้โค้ชเขาเป็นคนคนประเมิน
confirm ได้จับที่แข็งโอ้โห แข็งครับแข็ง
เก่งจนตะคริวจะกินหมดแล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
เอาคู่สอง คู่สอง